คำถามแรกของเรานะครับ ส่งเข้ามาจากทาง Facebook
ค่ะ
ผมอายุ ยี่สิบห้า ปีครับคุณหมอ ส่วนแฟนเนี่ยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ เราอยู่ด้วยกันมา สี่ถึงห้า ปีแล้ว
อืม
อยากจะมีน้องแต่ไม่มีสักที แฟนของผมเนี่ยทานยาคุมกำเนิดมาเกือบ สาม ปี
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทาน การกินยาคุมจะส่งผลต่อการมีน้องยากไหมครับ
อืม
และหลังจากที่เรามีอะไรกันเสร็จประมาณสัก สาม นาที แฟนผมจะลุกขึ้นมาแล้วเอาผ้าซับน้ำอสุจิที่ไหลออกมา
อืม
นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้มีน้องยากด้วยหรือเปล่า
ก็เอาเรื่องของภาวะมีบุตรยากก่อนค่ะก็ตามช่วงอายุของเอ่อที่ถามคำถามเข้ามาเนี่ยคือ
ค่ะ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ก็ยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์
วัยรุ่นค่ะ
แข็งแรงดีนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราไม่คุมกำเนิด แล้วก็มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอ อย่างน้อย หนึ่ง ปีขึ้นไปแล้วยังไม่มีบุตรเนี่ยก็ถือว่าอ่ะมีปัญหาเรื่องภาวะมีบุตรยากจริงอ่ะอันนี้อันนี้คือเอ่ออันแรก
ครับ
ค่ะ
อย่างที่สองก็กลับไปที่สาเหตุว่าสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ตามที่สงสัยเนี่ยคืออย่างแรกเลยทานยาคุมกำเนิดฝ่ายภรรยาก็คือแฟนเนี่ยทานยาคุมกำเนิดมาสามปีส่งผลไหม
อืม ค่ะ
คำตอบคือไม่นะคะ เมื่อเราหยุดใช้ยาคุมกำเนิดปุ๊บเนี่ยการความสามารถในการตั้งครรภ์การตกไข่เนี่ยก็สามารถเป็นไปได้ตามปกตินะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงแรกหลังจากหยุดใช้ยาคุมกำเนิดไปแล้วเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะมีภาวะเช่นประจำเดือนมาน้อยได้เพราะว่า
ครับ อืม
มดลูกเนี่ยอาจจะบางก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งสามเดือนหกเดือนก็น่าจะกลับมาเป็นปกติค่ะ
อืม
นะคะอันนี้คืออันแรกว่ายาคุมกำเนิดไม่น่าจะเกี่ยว อย่างที่สองคือเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ของการมีเพศสัมพันธ์เสร็จแล้วมีการซับน้ำอสุจิเนี่ยหลังจากไม่เกินสามนาทีเนี่ยทำให้มี
อืม
ค่ะ
บุตรยากไหมคำตอบก็เหมือนกันคือไม่น่าจะเกี่ยว แต่บางท่าน
ครับ
อืม
เนี่ยพบว่าอาจจะทำให้มีบุตรง่ายขึ้นถ้าหากหลังมีเพศสัมพันธ์เนี่ยคุณผู้หญิงใช้หมอนหนุนสะโพกให้สูงขึ้น
อืม
ก็คืออย่าเพิ่งรีบลุกให้นอนไว้ก่อน
นะคะ
แล้วก็เอาหมอนมาหนุนตรงสะโพกของคุณผู้หญิง
ค่ะ ตรงสะโพก
ให้อสุจิไหลลง
ใช่ก็คือช่วยให้อสุจิเนี่ยเดินทางได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเพื่อที่จะไปหาไข่นั่นเองนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
เอ่อ เป็นระยะเวลาสักประมาณสักกี่นาที
ส่วนใหญ่จะแนะนำว่า สิบถึงสิบห้า นาทีหลังจากนั้นก็สามารถไปทำความสะอาดได้ตามปกติ
ค่ะ
อืม
นะคะเพื่อลดการติดเชื้ออย่างอื่น
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะก็พูดถึงปัจจัยของทางฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยอันดับแรกเลยคือเรื่องของการดูแลสุขภาพเบื้อง
อ๋อ
ครับ
ต้นเราพบว่าในผู้ชายกับผู้หญิงที่นิยมดื่มเหล้าแล้วก็สูบบุหรี่เนาะอย่างในผู้ชายเนี่ยเราพบว่าถ้าดื่มเหล้าเป็นประจำเนี่ยก็ทำให้ความสามารถในการเคลื่อนที่ของตัวเชื้ออสุจิอะค่ะลดลงถึงร้อยละห้าสิบก็คือ
อืม อสุจิมึนเมาเหรอคะ
ใช่ก็คือเมาด้วยไม่ใช่แค่ตัวเองเมาอสุจิก็เมาด้วยเนาะก็
อ๋อ
ครับผม
จะเคลื่อนที่ได้ช้าลง
อืมค่ะ
ครึ่งหนึ่งเลย
กว่าเดิมครึ่งหนึ่งขณะเดียวกันแอลกอฮอล์ดื่มเยอะๆเนี่ยมีผลต่อการลดการดูดซึมของวิตามินและแร่ธาตุ
ค่ะ
อืม
ที่สำคัญบางตัวอย่างวิตามิน บี สิบสอง หรือว่าสังกะสีที่มีผลต่อการทำงานหรือว่าการผลิตเชื้ออสุจิหรือว่าสเปิร์ม
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะในเรื่องของสูบบุหรี่เนี่ยก็เช่นกันคือทำให้ตัวอสุจิไม่ค่อยแข็งแรง
ค่ะ
คือสูบบุหรี่จะแก้เครียดเนอะแต่ว่าตัวเชื้ออสุจิก็จะไม่ค่อยแข็งแรงก็คืออ่อนแอไปด้วย
อ๋อ ค่ะ
ในผู้หญิงก็จะมีผลต่อฮอร์โมนทำให้การตกไข่ผิดปกติไปผู้แต่งงานที่อยากจะมีบุตรอันดับแรกก็คือต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง
ค่ะ
ก่อนแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงพวกเนี้ย
ค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าถ้าหากไปตรวจสุขภาพแล้ว เอ๊ะ มีปัญหาไม่ว่าจะฝั่งคุณสามีหรือว่าภรรยา เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็มีประสิทธิภาพมากเลยนะคะ
มาช่วยใช่ก็จะสามารถทำให้มีน้องได้ไม่ยาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ไว้แค่นี้เอง สู้ๆครับ
ค่ะ